วิถีชีวิตของช้างป่าซึ่งเป็นพี่ใหญ่ในผืนป่า เรามักมีโอกาสได้เห็นข่าวต่างๆที่น่ากลัวและก็โหดร้ายอยู่บ่อยๆ ช้างป่าทำร้ายคน ช้างป่าทำลายข้าวของ เหตุมันเกิดจากการหากินนอกพื้นที่ป่า แต่ทุกคนครับ เวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่ของเขา บ้านของเขา วิถีของพวกเขาน่ารักมากๆครับ เขาห่วงใยใส่ใจกันมากๆ จากคลิปคือช้างป่าปีนขึ้นมาจากคูกันช้างซึ่งคูกันช้างเนี่ยบางจุดเนี่ยค่อนข้างสูงและชันมาก ช้างเด็กช้างด้อยประสบการณ์ มักจะมีปัญหาในการปีนขึ้นและลงอยู่เสมอ จากคลิปจะสังเกตได้ว่าพี่ใหญ่ยืนรอสมาชิกของเขา เพราะสมาชิกของเขากำลังหาวิธีปีนขึ้น เขายืนรออย่างใจเย็นเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์สังคม มีการแบ่งลำดับอาวุโสในโขลงของเขา โดยเฉพาะแม่แปลกเธอจะกำหนดสมาชิกของโขลงด้วยกฎเกณฑ์ของเธอ เธอจะกำหนดทิศทางในการหากินในทุกๆวัน และเธอยังทำหน้าที่คอยปกป้องดูแลลูกหลานของเธอ บ่อยครั้งนะที่เรามีโอกาสได้เห็นความเป็นอยู่ที่น่ารัก อดที่จะยิ้มไม่ได้ ช้างพลายเวลาที่เขารวมตัวกันทีละหลายตัว ถือว่าไม่ค่อยได้เห็นบ่อยมากนัก
สามตัวนี้งานล้วนเลยอะ
สมมติฐานนะครับก็คือเขาเนี่ยอยู่ในช่วงวัยกำลังเป็นหนุ่มน้อย
ใช่
วัยรุ่นหัวใจพองโต
อ่า
เลยตั้งแก๊งรวมพลกันออกท่องป่า บางทีก็ดูเหมือนชมรมเพื่อนรักช้างหนุ่ม บางทีก็เหมือนแก๊งหลีสาว ที่พร้อมโชว์ความเท่ให้สาวได้เหลียวมอง พอคิดแบบนี้เวลาเห็นพวกเขาเดินรวมกัน มันก็ไม่ใช่แค่ช้างธรรมดา แต่เหมือนเด็กหนุ่มที่กำลังสนุกกับการใช้ชีวิตไปด้วยกันเลยครับสำหรับช้างป่าไม่ว่าจะเป็นช้างพังหรือช้างพลาย เวลาที่ออกหากินนอกพื้นที่ป่า เรามักจะได้เห็นความฉลาดของเขาเสมอครับ พฤติกรรมหลายอย่างไม่ต่างกับคนเราเลยจริงๆ จากคลิปนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า พอรู้ตัวเห็นว่ามีคนเห็นแล้วนะ สิ่งที่ช้างเลือกทำกลับไม่ใช่การวิ่งหนี แต่คือการแกล้งทำเนียน ลดการเคลื่อนไหวให้เบาที่สุดราวกับจะบอกว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ มองผิดแล้วมั้งฉลาดแถมยังมีมุมน่ารักแบบนี้ด้วยครับ แต่ฉลาดอย่างไรก็ไม่พ้นเจ้าหน้าที่หรอกนะครับ เจ้าหน้าที่เขารู้แกว นิ่งไปเถอะเรารอได้ พอจับพิกัดได้ก็วางแผนในการผลักดันให้ออกจากพื้นที่ กลับเข้าสู่ป่าไปหากินในบ้านของเขา ชาวบ้านก็จะไม่เดือดร้อน
รับชุดเดินมากก็ได้ครับ ขับรถ
ครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปรับจุดเดินครับ ครับสองแปดครับ
ทำงานกับช้างป่าว่ายากแล้ว แต่ทำงานกลางคืนผลักดันช้างป่าเนี่ยยากขึ้นอีกเยอะเลยครับ และที่สำคัญนะ ช้างป่าหากินกลางคืน ตาของเขาจะมองได้ดีกว่ากลางวันเยอะมากเลยครับ ซึ่งต่างกับมนุษย์อย่างเรากลางคืนเนี่ยโลกมันมืด ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับกับการดูแล สำหรับพลายคำน้อยนั้นพี่โบบอกว่าอารมณ์เดือดๆของพลายคำน้อยค่อยๆลดลงบ้างแล้ว เริ่มจะกลับมาสดชื่นแจ่มใสอีกครั้ง และแน่นอนพอน้องเริ่มดีขึ้น พี่โบก็จะเข้าใกล้ได้สบายใจมากขึ้นครับ
หลังจากปล่อยเล่นห่วงยางมาเกือบสองชั่วโมง ตอนนี้หิวรีบกิน อันนี้คือหญ้าตีนกาหรือหญ้าตีนนกนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพื้นดินแห้งๆ เขาจะชอบกิน เขาจะเอาเล็บเอาตีนขูด กินหญ้ารากเลย วันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ ไม่ได้พาออกนอกรั้ว กินหญ้าตามธรรมชาติ
เวลาช้างตกมันเนี่ยมันน่ากลัวมากครับทุกคน ไม่เกี่ยวกับอดีตที่ทุกวันเขาเป็นเด็กน่ารัก พออาการตกมันมาสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือความปลอดภัย มันควบคุมเขาไม่ได้เลยครับ เรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นช้างบ้านหรือช้างป่า หนักทั้งคู่ครับ ถ้ามาแล้วก็แทบจะไม่ใช่ช้างที่เรารู้จักเลยครับ พออาการตกมันดีขึ้นก็สดใสเลยครับ หลังจากนั้นพี่โบก็ให้รางวัลด้วยการเดินกินอย่างชิลๆ สบายเขาเลยครับ
ถึงเขาจะตั้งหน้าตั้งตากินหญ้าแต่เราก็ปล่อยทิ้งไม่ได้นะครับ เราต้องอยู่เป็นเพื่อนเขา
สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบมาหาน้องได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รักและเอ็นดูน้องครับ
หนูเล็มโว้ยเล็ม ไม่ไปเล่นห่วงยางพอแล้วพอแล้วเบนซ้ายไป เบนซ้ายไปไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเล่นพอแล้วไปกินหญ้าดีไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไปกินหญ้าดีไปเล่นพอแล้วไปกินหญ้าให้ดี ไปเล่นไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วหนูต้องไปกินหญ้าแล้วนะ เออ ต้องไปกินหญ้าที่ดีแล้ว